ก็สวัสดีชาว Etheria Restart กันทุกคนด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในวันที่สามกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันที่สามผมก็เลเวลสามสิบสองแล้วนะนะครับมีใครจบเลเวลเท่าไหร่สำหรับวันที่สามนะเพราะว่าผมใช้ mental เยอะเลยนะสำหรับวันนี้นะไม่รู้ว่าเมื่อวานมีเท่าไหร่นะแต่ตรงเพชรนี่คือไม่เหลือแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ mental ไปเหลือแค่หกเองนะวันนี้อย่างที่บอกนะมีกิจกรรมคูณสองแต่สิ่งที่มันน่าเศร้าก็คือผมลืมไปนะวันที่สามนี่เราต้องมาฟาร์ม shell นะทุกคนมาฟาร์ม shell ตรงนี้นะเพื่อเอาไอ้เจ้าผึ้งสีทองนะครับแล้วก็มีตัวฉลามนะครับฟาร์มอยู่พักใหญ่เลยนะครับกว่าจะไปเทอรามาตอนเอ่อด่านขุมนรกได้นะหรือด่านอะไรวะเดี๋ยวไปดูก่อนจำไม่ได้นะ ไปด่านฝันร้ายเออพูดผิดขุมนรกนี่ด่าน Hell นี่ยังไปไม่ถึงนะด่านฝันร้ายนะครับเราก็มาฟาร์มด่านฝันร้ายที่จริงแล้วผมมองว่าวันที่สามนี้เรายังใช้ ของทองได้อยู่นะผมก็ยังใช้ของทองได้อยู่นะ
私の鞘に触れるなよ。やけどするぞ。
新しい依頼でもあるのか？
อ่าถ้ามันได้ ออฟที่มันเป็นของสีชมพูดีๆเราค่อยใส่นะ
力があるからこそ、自らの意志で確かな選択をできる。
วันนี้ก็ยังใส่ของทองที่เป็นโบนัสโจมตีนะโบนัสโจมตีอยู่นะครับมี crit rate นะครับถ้ามันได้ของดีก็จะเปลี่ยนนะครับผมก็ไปฟาร์มเรื่อยๆนะแต่ที่สำคัญเลยคือวันนี้
何か手伝うか？
<laughs> เราไปฟาร์มไอ้ shell พวกนี้แหละนะครับสีทองนี่
私の鞘に触
ไปฟาร์มมา
新しい依頼。
何か聞きたい曲。
ดูแต่ละตัวนะครับอัพ
ヒーローのチームには
ขนาด อัพแล้วนะยังไม่เต็มอยู่นะครับแล้วก็วันนี้นะ
言葉で表せないものを
<laughs> ตัวละครของเรานี่คือ
私
เยอะแปลกๆนะทุกคน
力があるからこそ、
<laughs> เยอะแปลกๆมากเลยนะ
自らの意志で確かな選択をできる。
<laughs> เพราะว่าวันนี้ผมไปสุ่มมานะไปสุ่มมามันมีภารกิจต้องไปสุ่มนะเพื่อจะมาทำขึ้นหกดาวนะครับต้องไปละซื้ออยู่ร้านค้านะครับร้านค้าตู้สุ่มนี่แหละ ใครที่ยังไม่ดูนะไปดูได้นะผมทำคลิปลงแล้วนะครับสุ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะครับได้ เอส อาร์ สามตัวนะ ใครที่ยังอ่าไม่ไปดูไปดูได้ว่าได้ตัวอะไรนะโอเคตอนนี้เราผมก็ฟาร์ม เอ่อโดกิโดกิสองอยู่นะเพราะว่าผมอยากได้ของ speed ที่เป็นสีชมพูนะครับตอนนี้คือ
力があるからこそ、自らの意志で確かな選択をできる。
ใส่ โมดูลนี่ใส่อุปกรณ์มานะครับ
新しい依頼でもあるのか？
มันก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่นะมันตรงอยู่นะออฟข้างบนนะครับออฟหลักนี่มันยังตรงอยู่แต่ข้างล่างนี่บางชิ้นมันไม่ม
ヒーローのチームには
ี speed ติดมาด้วยอย่างเช่นของทาชิแดงนะครับทาชิแดงนี่คือ
必ず僕みたいにみんなを救うキャラクターがいるだろ。
ไม่มี speed ติดเลยนะครับมีชิ้นเดียวชิ้นล่างแต่ ต้อง เราต้องคำนึงถึงเซตข้างบนก่อนนะอย่างเช่นทาชิแดงนี่คือต้องเป็น เอ ซี ซี นะผมก็หา เอ ซี ซี มาตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ เอ ซี ซี ด้วยซ้ำนะเป็นโบนัส เอช พี นะก็พยายามฟาร์มอยู่นะครับฟาร์มให้ ได้สีทองก็ดีนะถ้ามันตรงสายอย่างมี เอ ซี ซี แล้วก็มีออฟข้างล่างที่เป็นความเร็วสักนิดนึงนะผมก็จะเอามาใส่เลยนะตรงนี้ก็ ปั้นพยายามปั้นให้เร็วนะครับ ตอนนี้ทาชิแดงผมนี่คือ สองร้อยสิบ นะครับ ความเร็ว สองร้อยสิบ นี่คือไปป่วนใน arena มากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเอาทาชิแดงนี่แหละนะไปป่วน arena นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะ ผมมา อ่าลงเทอรามาตอนนี่คือได้แค่ฝันร้ายสองเองนะ ฝันร้ายสองนี่ก็คือยังยากอยู่นะครับ ค่อยๆหาของแดงไปของชมพูนะครับ ของชมพูไป นะครับ ถ้าได้ของชมพูครบนี้น่าจะผ่านง่ายอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะผมได้เอาเชียกิแดงนะครับ
力があるからこそ。
เข้าไปลอง test ในเทอรามาตอนนะ ปรากฏว่าโอ้โห damage ของเลอัน แรงสัสๆเลยนะครับ
力があるからこそ、
ผมก็เลยโอ้โห
自らの意志で。
バイオリン協奏曲
ไม่ต้อง เอาตัวไหนแล้วนะ
だいさんばんが好きなんです。
เชียกิเดอะเอ็กโคจัดเข้าไปในทีมเลยนะครับแล้วก็ปั้นเอามาช่วยดันเทอรามาตอนนี่แหละนะครับ
でも、誰も一緒に奏でてくれなくて。
ดันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็
私の鞘に触れるなよ。
สำหรับผมจะเอาตัวอย่างไว้ออก
やけどするぞ。
仕事があんなら呼んでくれよ。
นั่นเองนะครับก็เอาเชียกินะครับ
何か聞きたい。
พวกนี้ก็ยังอยู่นะ
ヒーローの注意。あなたは。
แล้วโดโรธีนี่คือ
私のプレゼントはどうですか？
น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมดู skill แล้วก็คือมัน มันฮิวตาม ค่าโจมตีตัวอะไรฮิวจำตัว ตามตามค่าโจมตีนะครับผมก็เลยเอาหลิงหลัวนะ
よくやさ言葉で表せないものを
เพราะว่าวันนี้ก็เปิดได้หลิงหลัวตอนทำภารกิจนะครับ
私の歌声に込めて。
ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าตอนวันที่เจ็ดมันก็จะแจกอยู่แล้ว แล้วก็คนก็ใช้อยู่แล้วด้วยนะหลิงหลัวนี่คือเอามาในดันโดกิโดกิก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้แพ้ธาตุด้วยนะ แล้วก็ในเทอรามาตอนก็ยังใส่ได้นะ มันลบ buff พวกเกราะแตกของทีมเราได้ด้วยนะ สำหรับ ตัวลิงหลัวนะ ผมก็จะให้มันเร็วกลางๆนะ แล้วก็ใส่เลือดนิดนึงนะ เพื่อให้มันถึง turn มันบ่อย มันก็จะฮิวบ่อยนะ มันก็จะล้างสถานะบ่อย ตัวนี้คือดีมากๆ ลองใช้วันนี้นะ มีสองตัวนะที่ลองเข้ามานะมีหลิงหลัวกับ
バイオリン協奏曲。言葉で表せない。何か聴きたい曲はありますか？
อ่าเชียกิเดเอ็กโคนะครับ ตัวนี้คือ <laughs> เซอร์ไพรส์ผมมากเลยไม่เคยได้เล่นนะครับ
千秋が奏でて差し上げます。
ก็เลยติดใจนะครับ
力があるからこそ、
แต่ที่สำคัญเลยคือ
自ら。
何か手伝うか？
เกรนะครับเกรนี่คือผมจะบิวเป็น damage ล้วนแล้วนะ แล้วก็ใส่ความเร็วให้มันนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ออกก่อนเรียนนะครับ
私の鞘に触れ。
เกรทำกระดูกเอ่อทำเกาะแตกนะครับทำเกาะแตกแล้วก็ให้เรอัน
新しい依頼でもあるのか？
力があるからこそ、
ulti นะครับ มันก็จะแรงมากๆนะครับ
自らの意志で確か。
バイオリン協奏曲
บวกกับเชียกินี่คือ
だいさんばんが好きなんです。
เพิ่ม damage ให้เรอันด้วยนะครับ
でも、
แต่ส่วนที่สำคัญคือ
誰も一緒に。
本名を呼ぶんじゃない。
ตัวอย่างทาชิแดงนี่แหละนะครับ
隠し部隊みたいに
ผมไปทำ speed มานิดหน่อยนะ
ミステリアスなのがいいんだろ。
ก็คือ มา up skill หนึ่งนะ skill หนึ่งมันจะมีบวก speed เพิ่มอีกเก้านั่นเองนะครับ ผมก็เลยทำเลยนะ ที่จริงแล้ว ผมรอซื้อไอ้ ตัวอย่างตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ แลคทิสนะครับแลคทิสใน arena นี่ ตรงนี้ผมใกล้จะเต็มแล้วนะ แต่ผมไม่ไหวจริงๆนะ ผม ยัดให้ ทาชิแดงก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมาป่วนใน arena ดูนะครับ ตอนฟาร์มนี่คือไม่ได้อะไรมากนะ ฟาร์มชิวๆนะไม่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วก็มาดันใน arena สนุกสนุกดีกว่าครับทุกคนมานะครับ อย่างที่บอกเลยนะ เราเน้นแบบรวดเร็วนะครับ รวดเร็วมาลุยกันเลย <laughs> เดี๋ยวจะหาทีมที่มีเอ่อลินลี่นี่นะครับอ่ะเราหาทีมที่มีลินลี่สักหน่อยดิอยากเจอกับลินลี่ ถ้าลินลี่เร็วกว่าก็แพ้นะครับ แต่ถ้าเราเร็วกว่าก็ชนะบอกเลยนะ มาดูกันเลยนะครับทุกคน
ヒーロー登場。
เข้าเกมมาแล้วครับ เปิดก่อนไหมปึ๊บอ้าทาชิแดงเปิดก่อนครับ ตันไปหนึ่งตัว แล้วก็ตามด้วยเฮียกิเดเอโคครับ buff ขึ้นมานะครับ ตามด้วยเกร อัปเดตไปโอ้โหโคตรแรงนะครับลิลลี่ก็ยืนไม่ไหวอ่ะทุกคนบอกเลยนะ ถ้าไม่เร็วเท่าทาชิแดงของผมนะ <laughs> อวยเป็นพิเศษนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามนะ ก็ยังแบบอวยทาชิแดงอยู่นะ <laughs> ตัวแต่มันก็น่าจะได้เปลี่ยนอยู่ทุกคน เพราะว่าขนาดปั้นจะสุดแล้วนะ แต่บางทีมันก็เร็วสู้ตัว เอส อาร์ ไม่ได้นะ ถ้าเขาปั้นมาสุดกว่านะ ถ้าแล็กทิสเขาพอนะ แต่ตอนนี้แล็กทิสของไอตัว อาร์ นี่มันหาง่ายนะครับ อ่ะ อีกสักเกมหน่อยมา อีกสักเกมหน่อยนะทุกคน เราเอาทาชิมาป่วนนะ <laughs> stun ด้วยนะครับ แล้วก็ดัน turn เขาด้วยนะ อีกสักเกมมา ใครจะเร็วกว่ากัน แล้วทาชิแดงครับฟึบดัน turn ไป โอ้โห อยู่ข้างหลังไปหมด stun ไปสองตัวด้วยนะครับ ชิจิเดโค buff damage ขึ้นมาแล้วก็เกร buff cri นะครับ แล้วก็ตีไปเกาะแตกครับ ตาม
炎は全ての罪を燃やし尽くす。
ปิด บัญชีด้วยเลอันโอ้โห เหลืออีกหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวก็ดัน turn มาให้เลอันได้ตีอีกหนึ่งครั้ง <laughs> โอ้โห โคตรมันเลยนะ โคตรมันเลยนะ บอกเลยนะทาชิแดงของเราป่วนมากนะทุกคน อยากเจอแบบตัวลิลลี่นะครับ มีลิลลี่มีคอร์สด้วยนะครับ มาหวาดเสียวนิดหน่อยนะ เพราะว่าเขามีคอร์สนะ คอร์สอาจจะเร็วกว่าก็ได้นะ มาดูกัน
戦闘準備だ。
อ่ะ อัตโนมัติไปแล้วก็เข้าเกมมา โอ้โห หวานเจี๊ยบครับ จังหวะนี้นะครับ stun ไปหนึ่งแล้วก็ดัน turn ไปด้วยครับ combo เดิม combo คอมจอยแบบเดิมนะครับอือหือ buff attack แล้วก็ buff cri มาตีเกาะแตกแล้วก็ ultimate เหลือแค่ลิลลี่ตัวเดียวเหลือก็โดนปิดบัญชีไป <laughs> บอกเลยนะครับ เราไม่ได้เน้นดันนะเราเน้น arena อย่างเดียว <laughs> arena อย่างเดียวครับเหลืออีกสามรอบนะอีกสามรอบเดี๋ยวดูหน่อยซิตอนนี้เราอันดับเท่าไหร่วะตอนนี้อันดับมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะ ไปกันต่อครับเซิร์ฟเวอร์เจ็ดอยากเจอคนความเร็วสักหน่อยนะ มาโอ้ทีมนี้ damage เวอร์วังมากมีโรซ่ามีเยลลี่ด้วยนะครับ แต่ damage เยอะแต่ว่าไม่ได้ออกก่อนก็
即戦即決。
น่าจะจบไวอยู่นะปุ๊บอ่ะ มาอีกแล้วครับทาชิแดง stun ไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ buff โดยฮิกิเดเอโค buff ไปครับเขาเราไม่มีตัวแบบ ตัวฮิวตัวอะไรเลยนะ เรามีแค่แบบ ความเร็วและความแรงเท่านั้นครับ อีกหนึ่งที่ไม่ได้ออกไม่ได้เล่นครับ บอกเลยถ้าช้ากว่าผมนี่คือไม่ได้ออกไม่ได้เล่นแน่นอนครับ ulti ของเลอันนี่คือไม่หายนะครับ แต่ยังมีทาชิแดงนะครับ ขึ้นมา buff อีกหนึ่งทีได้เหมือนเดิมนะ โคตรป่วนเลย มา อีกสักหน่อยดิคอสกับลิลลี่นี่ เห็นบ่อยแล้ว อยากเจอ คนที่มันเร็วๆกว่านี้หน่อย มาครับทุกคน เรา อัตโนมัติไปเลยปุ๊บมาอีกแล้วครับ เราก็เร็วกว่าอีกแล้ว stun ไปสามโอ้โหจังหวะนี้ stun สามด้วย <laughs> ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นครับ buff อีกหนึ่งทีครับ แล้วจังหวะนี้เลตีไปเกาะแตกทั้งสี่ตัวครับ จังหวะนี้จะเหลืออะไรล่ะครับ ถ้าเกาะแตกทั้งสี่ตัว โอ้โห ขึ้นมาโกสามนะ ไปลุยกันต่อครับ <laughs> วันที่สามอย่างห้าวเลยนะเขาไปฟาร์มนั่นฟาร์มนี่นะ เราไม่ฟาร์มครับ เรามาลุยอย่างเดียวครับ โอ้โห น่ากลัวนะเวลาเลียนนะครับ ลองดูสักหน่อยไหม ลองดูสักหน่อยไหม มา ห้าวเกินนะครับ สองพันหนึ่ง เจอกับ สองพันสี่ โอ้โห เวลาเลียนตัว
戦闘準備だ。
ตัวที่ผมกลัวที่สุดใน arena เลยนะ ปึ๊บ โอ้โห มาเวลเขาเร็วกว่า แล้วก็เวลาเลียน โอ้โห นี่แหละนะครับ ulti ของเขานี่คือเต็มแล้วนะ เขาเอา ulti เต็มด้วยนะทุกคน โอ้โห สม สม อ่า แต้มพันสี่นะ สองพันสี่อยู่นะ โอ้โห ห้าวไปหน่อยวะทุกคน <laughs> ห้าวไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ เออ คนนี้นะ คนนี้นะ ชื่อว่า อ่า ทาร่านะ ทาร่า ทาร่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ สองพันสี่นะครับ สองพันสี่ นี่ไง ทาร่าอยู่อันดับหก โอ้โห เราไปห้าวกับอันดับหกเลยเหรอ โอ้โห เอาใหม่ดิ หรือหมดแล้ววะทุกคน ผมหมดแล้ว ซื้อไม่ได้ด้วย โอ้โห หมดแล้วครับ อ่ะ โอเค นะครับ เก็บความห้าวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> โคตรห้าวเลยนะ โอเคนะครับ ไป นะครับ ดัน พี วี อี นี่คือไม่ค่อยผ่านเท่าคนอื่นชาวบ้านเขานะ แต่ว่า arena นี่คือใส่ได้หมดนะครับ มาหยุดที่อันดับหก นะครับ โอเคสำหรับวันที่สามก็เอาไว้เท่านี้นะครับ วันที่สี่นี่น่าจะ น่าจะของชมพูเต็มนะครับ ปัญหาการเงินก็เริ่มมาแล้วนะครับ ของชมพูของแดงนี่ หลายคนก็น่าจะไม่พออยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปนะ เกมนี้มันต้องใช้เวลานะ โอเคสำหรับวันที่สามก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันที่สี่ครับ สวัสดีครับ